สวัสดีครับทุกคนผมวายุภักษ์ครับ พ่อหมอไพ่ยิปซีนะครับประจำ เพจไพ่ยิปซีพยากรณ์โดยวายุภักษ์นะครับอ่ะก็ คลิปนี้เป็นการ ทำนายดวงนะครับสิบสองราศีนะครับ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้า นะครับ คลิปนี้ก็เป็นการทำนายของกลุ่มคนที่เกิดในราศีมังกรนะครับ ก็ราศีมังกรก็เกิดในวันที่ สิบหก มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ ว่าในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยกลุ่มคนราศีมังกรเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าการทำนายดวงเนี่ยก็เป็น ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วก็ ถ้าหากท่านใดไม่ชอบก็ขอให้ข้ามผ่านวิดีโอนี้ไปไม่ต้องมาคอมเมนต์ว่ากันนะฮะว่าผมก็ว่าไปนะครับ แล้วก็การทำนายดวงก็ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับเพราะว่า ในราศีมังกรเนี่ยก็ มากอ่าไม่ใช่สิก็ กลุ่มของอายุก็มากหน้าหลายตานะครับเพศก็เช่นกันก็ทั้งหญิงทั้งชายนะ แบบเนี้ยนะครับแล้วก็ ในเรื่องของอาชีพนะครับของในหนึ่งราศีก็มีมีคนเกิดเยอะแบบนี้นะครับดังนั้นไม่ได้เจาะจงดวงบุคคลคนใดคนหนึ่งนะครับแต่ถ้าหากสนใจจะตรวจดวงส่วนตัวโดยละเอียดก็สามารถ ติดตามได้นะครับการทำนายดวงเนี่ยเป็นภาพรวมของทั้งปีนะครับ ส่วนแต่ละเดือนนั้นมันก็ต้องมีเรื่องราวอะไรเยอะแยะเข้ามาใช่ไหมครับแต่ว่าผมจะทำนายเรื่องราวเด่นๆของปีนี้ให้ดูนะเป็นการเปิดไพ่สิบใบแบบ Celtic Cross นะครับจบเลยแบบนี้นะครับ อ่ะ ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราก็เข้าสู่การทำนายดวงนะครับ เหมือนที่บอกแล้วครับถ้าหากมันตรงนะครับก็ติดตามกันต่อหากไม่ก็ ไม่รู้จะติดตามทำไมใช่ไหมครับ ผมก็อ่านตามไพ่แล้วครับตรงไม่ตรงก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ครับผม ราศีมังกรนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับกลุ่มราศีมังกรเกิดวันที่ สิบหก มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ นะครับมาดูกันปี ห้าเก้า เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ไพ่ใบแรกของคุณมังกรเป็น สองเหรียญครับแบบนี้เงินไม่ค่อยดีนะนะครับไพ่ใบที่สองเป็น สองถ้วยนะครับความรักโอเคนะครับ ยังยังนะครับไพ่ใบที่สองไพ่ใบที่สามของราศีมังกรสามถ้วยนะครับ ไพ่ใบที่สี่นะครับของราศีมังกรเป็น สิบเหรียญโอ้โห ไพ่ใบที่ห้าของราศีมังกร เก้าเหรียญโอ้โหดูสดใสเลยนะครับ ไพ่ใบที่หกล่ะนะครับ หกดาบนะครับ ไพ่ใบที่เจ็ดล่ะ Lover นะครับไพ่ใบที่แปดล่ะ ห้าไม้เท้า ไพ่ใบที่เก้าล่ะ Judgment นะครับ ไพ่ใบที่สิบล่ะ ตึกพัง <laughs> ดูท่าจะดีนะแต่สุดท้ายแล้วก็ ต้องระวังครับในเมื่อเรารู้หรือ รู้ในเรื่องของดวงชะตาแล้วนะครับอะไรที่ดีก็รับเอาอะไรที่ไม่ดีก็ระแวดระวังนะครับ แบบนี้นะฮะ อ่าก็ย้ำเสมอว่าการพยากรณ์และการทำนายดวงนั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคล หากไม่ชอบก็ ไม่ต้องมาฟังนะครับแล้วถ้าหากไม่ชอบสไตล์การทำนายดวงแบบผม ก็ไม่ต้องมาฟังเหมือนเดิมนะครับแบบนี้นะเพราะว่า เดี๋ยวจะมาพูดไม่ดีต่อกันนะครับ ก็ต้องขอทักแล้วครับว่าราศีมังกรเนี่ยนะครับกลุ่มคนที่เกิดในวันที่ สิบหก มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ อย่าไปลงทุนอะไรเกินตัวนะครับเพราะผมบอกเลยว่าไพ่ใบแรกก็ขึ้นเป็นสองเหรียญละเจ้าชะตาได้ไพ่สองเหรียญที่ดูไพ่ใบแรกนะครับ มันเป็นสัญญาณของการก่อหนี้มันเป็นสัญญาณของการเงินที่เอาไปลงทุนแล้วเกิดความผิดพลาดนะครับจะไม่เชื่อใจใครทั้งสิ้นในเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับ อ่าไม่ว่าคุณจะเอาไปลงทุนด้านใดก็ตามเนี่ยคุณต้องมีความรอบคอบหรือชัดเจนในข้อมูลนั้นๆนะครับไม่ไม่ฉะนั้นเนี่ย คุณจะกลายเป็นหนี้โดยไม่รู้ตัวนะครับหรือนะครับ การทำอะไรที่อย่าเกินตัวคุณต้องมีเงินสำรองถ้าหากมันผิดพลาดแล้ว คุณจะไม่เดือดร้อนมากอันเนี้ยนะครับ ก็พอที่จะตัดสินใจที่จะไปเสี่ยงได้นะแต่ว่าดูภาพรวมแล้วผมไม่แนะนำนะครับ ว่าควรที่จะเสี่ยงนะเพราะไพ่สองเหรียญเนี่ยมันเป็นไพ่เงินฝืดเป็นหนี้นะครับกู้หนี้ยืมสินนะกู้แบงค์ทำนองนี้นะครับ แล้วมันจะไม่พอส่งแบงค์ต้องพึงระวังนะครับ ไพ่ใบที่สองเป็นสองถ้วยนะครับ สองถ้วยเนี่ยมันเป็นสถานการณ์แวดล้อมนะครับก็จะมีคนนะนำข้อเสนอนำเรื่องราวที่ดีมาให้และคุณก็มีโอกาสประสบพบเจอความรักนะครับถามว่ายั่งยืนไหมมันเป็นความรักที่ต้องระวังมันเป็นความรักที่ต้องใช้สติมันเป็นความรักที่ต้อง ดูว่า ต้องใช้เวลาในการวัดว่าเข้ามาดีมาจริงจังไหมหรือ แค่หลงเสน่ห์คนในช่วงนั้นหรือมาเพื่อหวังประโยชน์อันเนี้ยนะครับ อ่าแล้วก็ ในเรื่องของอุบัติเหตุนะครับการเดินทางคุณต้องพึงระวังนะครับแล้วก็อย่าไปเดินทางใกล้น้ำจังหวัดที่มีน้ำหรือเดินทางด้วยทางเรือนะครับ เอาใหม่นะนะครับ หากคุณเดินทางไปจังหวัดที่มีน้ำแม่น้ำลำคลองนะระวังมันจะเป็นสัญญาณของการอุบัติเหตุในจังหวัดนั้นๆนะครับหรือบริเวณที่ใกล้กับแม่น้ำแบบนี้นะครับ เดือนที่ต้องพึงระวังในเรื่องของสุขภาพอุบัติเหตุอย่างมากเนี่ยจะอยู่ในช่วงของเดือน มิถุนายนนะครับ ส่วนปลายปีเป็นเรื่องของรายจ่าย มหาโหดนะครับ ดังนั้นคุณต้องพึงระวังนะครับ ถ้าหากคุณระวังได้ก็ต้องระวังคนใกล้ชิดนะที่จะมาทำให้เรื่องปัญหาการเงินขนุนของคุณนั้นเกิดเป็นปัญหาได้นะครับ อ่านะ ไพ่ใบที่สามเนี่ยมันเป็นไพ่สามถ้วยนะครับ ในเรื่องของความรักถ้าหากคุณเป็นคนโสดเนี่ยนะครับ ถ้าหากมีใครเข้ามารักมาชอบคุณต้องใช้เวลาในการวัด เพราะว่าคุณจะเจอในลักษณะของ คุณมีแฟน คุณจะต้องมีคนมาคบหาอีก หรือคุณเป็นคุณไปชอบคนที่มีแฟนนะครับ แบบนี้นะ ซึ่งจะเป็นปัญหาในเรื่องของมือที่สามตามมานะครับ ดังนั้นในเรื่องของความรักเนี่ย พึง เขาเรียกว่าอะไร มีความรอบคอบนะครับ หรือนะครับ ต้องดูเช็คประวัติคนที่เข้ามาบ้างนะครับ เพราะว่าเขามาดีไหมแบบนี้นะ เพราะว่าดวงความรักของคุณนั้นจะเกิดปัญหาเกิดขึ้นในอนาคต เดี๋ยวผมไล่เป็นเดือนให้ฟังนะครับ ในเรื่องของการเงินเช่นการเงินที่สะสมมาเนี่ยอย่าไปลงทุนมากนะครับ ต้องเผื่อไว้เลยนะครับ ต้องเผื่อไว้ เอาเงินที่มันเป็นเงินเย็นเนี่ยไปลงทุนไม่งั้นเนี่ย ปัญหาตามมาถ้าคุณเป็นคนที่เงินน้อยเนี่ยอย่าไปเสี่ยงอะไรที่มันต้องใช้เงินเยอะนะครับ เพราะมันจะไม่คุ้มนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมไล่ตามเดือนเลยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นการ ไม่อ้อมค้อมนะฮะ อ่านะครับ ในช่วงของเดือนมกราคมนะครับอ่าปลายปีก่อน ปลายปีเดือนเอ่อของชาวราศีมังกรเนี่ย ของปีห้าแปดเนี่ยค่อนข้างโอเคเลย โดยเฉพาะเรื่องของเงินเงินทองทองหรือทรัพย์สินนะหรือการเขาเรียกว่า ลงทุนทำนองนี้ถือว่าโดดเด่นเลยนะครับ มันเป็นเหตุให้ได้เงินหรือทรัพย์สิน หรือเรื่องเงินนะมากน้อยตามกำลังของบุญของคุณนะครับ ดังนั้นพึง ประกอบกรรมดีหรือทำบุญที่ดีนะให้มากนะครับ แบบนี้นะครับ ค่อนข้างโอเค พอเข้าสู่เดือนมกราของปีห้าเก้านะครับ เป็นจังหวะของการเดินทางนะครับ เป็นการพักผ่อนหย่อนใจนะครับ อ่าหรืออาจจะเป็นช่วงของการลาพักร้อนหากคุณมีปัญหาใดๆอยู่นะครับ อย่าไปอ่า อย่าไปจัดการหรืออย่าไปหาต้นตอหรืออย่าไปสาว หรือไปหาเขาเรียกว่าอะไร เหตุของปัญหานั้นๆนะครับ มันจะยุ่งนะครับ ปล่อยไปนะครับ ปล่อยจังหวะนะครับ เวลาจะสะสางปัญหาให้คุณเองนะครับ ในช่วงเดือนมกรานี้นะครับ เหมาะกับการพักผ่อนหย่อนใจท่องเที่ยวมากกว่านะครับ และคนที่ทำในเรื่องของด้าน อาหารการกินหรืออาหารทะเลนะครับ หรือทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับน้ำนะครับ บ่อกุ้งนะครับ เรียกอะไรกัน ปลาหมึกอาหารทะเลเนี่ยนี่ดีนะครับ หรือพวกของเหลวทั้งหมดนะครับ พวกแอลกอฮอล์นะครับ ขายแอลกอฮอล์ พวกขาย เหล้าขนส่ง ขายเหล้าส่งออก หรือขายค้าปลีกเนี่ยเกี่ยวข้องกับเกี่ยวข้องกับเหล้าหรือ พวกของเหลวทั้งมวลนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำร้านกาแฟนี่ถือว่าดีนะครับ แล้วก็เป็นจังหวะแห่งการพักผ่อนหย่อนใจด้วยในช่วงของเดือนมกราเป็นการเดินทางอพยพโยกย้ายได้ด้วย หากคุณมองถึงการอพยพไกลๆก็สามารถทำได้ในเดือนนั้นนะครับ อ่ะ ต่อมาครับในช่วงของเดือนกุมภาจะเป็นช่วงที่คุณนั้นมีความสุขนะครับ จะมีเรื่องของอาจจะเป็นงานรื่นเริงหรือความสุขส่วนตัวนะครับ หรือกิจกรรมที่คุณทำนั้นส่งผลให้เกิดความสุขมีความสุขในเดือนนั้นนะครับ แล้วก็มุ่งเน้นทำการใดๆในช่วงของเดือนกุมภานั้นประสบความสำเร็จ ในเรื่องความรักรักใคร่กันดีนะครับ มีโอกาสเฉลิมฉลอง มีโอกาส มีได้รับของฝากของขวัญหรืองานมงคลเกิดขึ้นได้นะครับ และเป็นการพูดคุยในเรื่องความรักที่ดี หากคุณเป็นคนโสดคุณจะพบกับคนที่ถูกใจเข้ามาชอบพอในตัวคุณนะครับ คนรักจะมาในรูปแบบไหนก็มาใกล้ๆคุณอาจจะเป็นเพื่อนคุณเองหรืออาจจะเป็นคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องในปีนี้เข้ามาสนิทชิดเชื้อในช่วงปีนี้นะครับ แบบนี้แต่พึงระวังเรื่องของรักแทรกซ้อนรักสามเศร้าไว้ให้ดีนะครับ อ่าและในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์หากคุณไม่ได้มุ่งเรื่องของความรักคุณก็จะได้มิตรสหายที่ดีนะถ้าหากคุณมองหาคู่ค้าธุรกิจที่ดีก็จะเจอประสบพบเจอนะครับและในช่วงเดือนนั้นนะครับหากคุณที่ อยากจะมีบุตรนะครับจะเป็นเกณฑ์การตั้งครรภ์ในเดือน กุมภาได้ด้วยนะครับหากคุณไม่พร้อมนะครับก็ต้องป้องกันนะครับ แบบนี้นะ ดังนั้นขอทักว่าในเดือนกุมภานะครับเป็นเดือนที่ดีนะครับไม่ว่ามุ่งเน้นจะทำกิจกรรมแต่ใดก็ตามจะประสบความสำเร็จ คนโสดมีโอกาสประสบพบเจอคนถูกใจหรือได้แฟนในช่วงนั้นนะครับหากเป็นคนที่ดีมันก็จะผ่านพ้นปัญหาไปได้หากไม่ใช่ปัญหาในเรื่องของรักแทรกซ้อนมือที่สามตามมาแน่นอนนะครับอ่ะต่อไปครับในช่วงของเดือนมีนาตามที่บอกครับหากเขาไม่ใช่หรือเขามาไม่ดีในเดือนมีนาคุณจะเจอเรื่องรักซ้อนปัญหารักแทรกซ้อนนะครับส่งผลให้เกิดความคลุมเครือในเรื่องของความรักนะครับแบบนี้ ส่วนในเรื่องของการงานนะครับก็ถือว่าสดใสดีนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนแบบนี้ดีนะครับแล้วถ้าหากคุณมุ่งเน้นหาเรื่องของงานใหม่ทำงานใหม่นะครับ บอกเลยว่าคุณจะได้งานใหม่นะครับถามว่าดีไหมผมว่า ปีนี้การงานคุณนั้นมีปัญหานะธุรกิจเช่นกันนะครับแบบนี้ ก็ถ้าหากคิดจะเปลี่ยนงานในเดือนนั้นก็สามารถเปลี่ยนได้ หรือบางทีเป็นช่วงการตัดสินใจว่าวุ่นในการเลือกนะครับอาจจะเป็นเรื่องของการเลือกงานเลือกคู่รักเลือกในอะไรบางอย่างหรือสิ่งที่จำเป็นต้องทำ บางทีคุณก็ควบสองไปเลยนะครับเหมือนที่ผมบอกแหละอาจจะเป็นเรื่องของรักแทรกซ้อนคบทั้งสองคนเกิดปัญหาเรื่องงานก็เลือกยากแบบนี้ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจเลือกสิ่งใดสามารถทำได้เว้นแต่คุณทำงานประจำและทำงานเสริมอันนี้ถือว่าดีนะครับนะ พอเข้าสู่ช่วงเดือนเมษาเป็นจังหวะของการทะเลาะนะครับถ้าคุณ เป็นคนมีแฟนนะนะครับ ระวังเรื่องของการทะเลาะเรื่องของความรักนะครับแบบนี้นะฮะหากไม่นะครับหากคุณไม่ได้มุ่งเน้นในเรื่องของความรักก็ระวังเรื่องธุรกิจเรื่องงานเรื่องการศึกษาในช่วงเดือนเมษาไม่ลงตัวนะครับ อ่าแล้วก็ในช่วงนั้นพึงระวังจะมีคนคอยหาเรื่องนะครับอ่าแบบนี้นะครับ ในช่วงของเมษานั้นจะเป็นจังหวะสะดุดวุ่นวายว้าวุ่นในทุกๆเรื่องในทุกๆกิจกรรมที่คุณตั้งใจทำนะครับ แบบนี้ดังนั้น พึง ค่อยๆสะสางพึงอย่าไปสร้างเรื่องพึงอย่าไปพูดให้เกิดปัญหาในเดือนเมษายนนะครับแบบนี้นะฮะ ต่อไปครับ ในช่วงของเดือนพฤษภานะครับ จะมีข่าวสาร ที่ดีนะครับ เข้ามานะฮะ ให้คุณนั้น ได้ชื่นใจหากคุณคิดจะปรับเปลี่ยนสิ่งใดเปลี่ยนงานย้ายงานเปลี่ยนที่อยู่อาศัย แบบนี้สามารถทำได้ในเดือน พฤษภาเช่นกันหากคุณ ลุ้นรอเงินตกเบิกเงินประกันนะครับมรดกทรัพย์สินต่างๆนานาในเดือนพฤษภานะครับก็จะมีมามันเป็นข่าวดีและถ้าหากคุณทำงานเกี่ยวข้องกับ การใช้เสียงการใช้สื่อนะครับผู้ประกาศข่าวนะครับนักพูดนักเทศต่างๆนานาในเดือนพฤษภาครับก็โดดเด่นขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับดังนั้นในในช่วงของเดือนพฤษภานะเป็นข่าวสารที่ดีนะครับ และนะครับมันจะเป็นสัญญาณเรื่องของบุญกรรมตามมามันจะไปค่อมในช่วงของพฤษภามิถุนาดังนั้นนะครับระวังเรื่องราวที่ไม่ดีนะครับ อุบัติเหตุในช่วงนั้นสัญญาข้อตกลงที่ไม่ดีไม่เป็นธรรมต่อคุณนะครับ แล้วก็หากคิดจะทำกิจกรรมใดๆต่างๆนานาในช่วงนั้น มันเป็นผลเสียมากกว่านะครับเว้นแต่คุณวางแผนจะต่อเติมบ้านสร้างบ้านสร้างอาคารต่อเติมอาคารสำนักงานสถานที่ที่อยู่อาศัยทำนองนี้นั้นดีนะครับ อ่า เพราะว่าในเดือนมิถุนายนนั้นนะครับระวังเรื่องของการใช้จ่ายเงินเยอะนะครับเสียทรัพย์ใช้จ่ายเงินหนักถ้าคุณมีความรักจะมีดวงทะเลาะกันเกิดขึ้น นะถ้าหากคุณไม่ชอบและอยากจะเลิกในเดือนนั้นเป็นเกณฑ์การเลิกลาหย่าร้างได้ด้วยนะครับสรุปในเดือนมิถุนายนเป็นเดือนที่เป็นปัญหานะครับความรักเช่นกันนะครับถ้าหากมุ่งเรื่องความรักในเดือนนั้นความรักก็เป็นปัญหานะครับดังนั้นในช่วงเดือนนั้นเหมาะแก่การทำบุญนะครับสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างพระประธานทำนองนี้จะดีนะครับหรือไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ไพ่ตึกพังเนี่ยมันมีสายฟ้าก็เป็นเกี่ยวข้องกับพระพรหมนะเพราะว่าพระพรหมมีอาวุธเป็นสายฟ้าด้วยนะครับเป็นฟ้าผ่านะครับอันเนี้ยนะครับ แล้วก็ไปไหว้พระธาตุจะดีนะครับไหว้พระธาตุที่ตัวเอง พระวัดที่มีธาตุนะครับ เจดีย์นะครับ แบบเนี้ยนะครับเพราะผมเคยนะได้ไพ่ตึกพังแล้วผมไปสักการะ พระธาตุพนมนะครับแล้วก็ พระธาตุเชิงชุมถูกหวยด้วยนะครับ <laughs> กลับมานะครับอ่ะอันนี้มันก็ไม่เสมอไปแต่สำหรับทุกคนนะครับอ่ะ พอผ่านพ้นในช่วงของเดือน แห่งปัญหาเนี่ยปัญหายังตามมาอยู่นะครับ กรกฎาสิงหายังเป็นปัญหาอยู่นะครับถ้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องชีวิตส่วนตัวมันเป็นเรื่องดวงวุ่นนะคุณต้องเตรียมรับมือเตรียมสะสางปัญหาทีละเปาะละเปาะไปการเงินก็ยังไม่ค่อยสดใสในช่วงนั้นนะครับ พอเข้าสู่กันยาตุลามันเหมือนพ้นเคราะห์ มันเหมือนผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับอ่าและช่วงนั้นดาวคุณจะแต่งงานนะครับ จดทะเบียนสมรสเนี่ยเดือนที่เหมาะเนี่ยมันมีกุมภานะครับมีช่วง พฤษภาแล้วก็มีช่วงกันยาตุลาอันเนี้ยนี่เหมาะนะครับ อ่าและในช่วงครึ่งปีหลังสำหรับคนที่คุยเรื่องของมรดกทรัพย์สินเงินตกเบิกอีกช่วงหนึ่งนะครับก็อยู่ในช่วงกันยาตุลานี่ก็โดดเด่นเหมือนกันนะครับช่วงนั้นเหมาะกับการทำบุญนะครับ อ่าแล้วก็ไปตีฆ้องนะหรือตีระฆังในวัดเนี่ยจะเสริมชะตานะครับอ่า จบไปนะครับในช่วงของกันยาตุลาถือว่าเป็นจังหวะของดวงฟื้นตัวเพราะว่าปัญหาจะเกิดในช่วงมิถุนากรกฎาสิงหาก็พึงระวังนะครับต่อไปครับช่วงปลายปีครับในเดือนพฤศจิกาธันวานะครับเป็นช่วงที่คุณต้องระวังในเรื่องของทรัพย์สินเรื่องของการเงินหากคุณมีความรอบคอบเนี่ยคุณจะทำเงินหากคุณ ไม่มีความรอบคอบแล้วก็วางแผนผิดพลาดจะเป็นการเสียเงินหนักในช่วงพฤศจิกาธันวานะครับ อ่าอีกช่วงหนึ่งที่คุณเหมาะในการไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้พระไหว้สถานที่ที่มีเจดีย์ พระธาตุทำนองนี้จะดีนะครับ หรือทำบุญสร้างบทวิหารพระประธานอันนี้โอเคนะครับและเป็นจังหวะแห่งการใช้จ่ายเงินหรือ เป็นเกณฑ์ระวังสุขภาพอุบัติเหตุอีกเช่นกันนะครับแบบนี้นะฮะ ดังนั้นก็ขอสรุปนะครับกับกลุ่มราศีมังกรว่า ปลายปีนะครับเรื่องของเงินทองทรัพย์สินพึงระวังให้มากนะครับ หากคุณวางแผนดีคุณจะได้เงินมาหากไม่จะเป็นจังหวะการเสียทรัพย์เสียเงินเยอะ ระวังสุขภาพอุบัติเหตุตรงนั้นด้วยและดวงความรักถ้ายังเป็นปัญหาอยู่อีกช่วงหนึ่งที่เป็นจังหวะของการทะเลาะกันหนักหรือเกณฑ์เลิกลาหย่าร้างในช่วงนั้นด้วยนะครับดังนั้นพึงมีสตินะครับอ่าแล้วก็ ขอสรุปนิดนึงครับจังหวะเดือนที่ดีไม่ดีนะครับเดือนที่ดีก็จะมีช่วงของเดือนกุมภานะครับ มีนาจะเว้นความรักนะครับ พฤษภานะครับดีแล้วก็ช่วงกันยาตุลาครึ่งดีครึ่งร้ายและเป็นช่วงที่ต้องมีสติความรอบคอบ หากวางแผนดีเป็นประโยชน์ก็คือพฤศจิกาธันวานะครับ ส่วนช่วงร้ายๆเนี่ยนะครับ ตอนแรกสัญญาณแรกเนี่ยนะครับเรื่องความรักเป็นถ้าเป็นความรักก็ตั้งแต่เดือนมีนานะครับ เมษานะเป็นช่วงวุ่นมิถุนาเป็นปัญหาเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดี ปลายปีเป็นช่วงที่ต้องระวังคือพฤศจิกาธันวาหากวางแผนดีมันส่งผลต่อการเงินหากไม่เรื่องความรักการงานปัญหาต่างๆก็จะเล็งชะตาส่งผลให้เกิดปัญหาอย่างหนักใหญ่หลวงขึ้นมาได้ดังนั้นขอแค่มีความรอบคอบสตินะครับจะสามารถผ่านพ้นไปได้นะครับก็ขอจบการพยากรณ์หรือทำนายดวงนะครับสิบสองราศีของชาวของกลุ่มราศีมังกรไว้เพียงเท่านี้ครับ ติดตามกันใหม่ในโอกาสหน้าหาก สนใจที่จะดูดวงส่วนตัวสามารถ ติดต่อเข้ามาได้นะครับแต่ต้องมีค่าครูมีค่าวิชานะครับแบบนี้นะฮะเพราะการทำนายดวง แบบนี้เป็นการทำนายกลุ่มคนนะครับเป็นการทำนายภาพกว้างๆแต่สโคปให้เล็กที่สุดนะครับ และปีหน้าของกลุ่มราศีมังกรไปเด่นกับธุรกิจไหนได้บ้างนะครับ ธุรกิจสร้างอาคารนะครับอสังหาริมทรัพย์นะครับขายที่นะครับ เลเวอร์เนี่ยเกี่ยวข้องกับพวกความสวยความงามน้ำหอมร้านเสริมสวยนะครับ ทุกอย่างเกี่ยวข้องกับความงามดีหมดนะครับอาหารเสริมเนี่ยดีหมดนะครับแล้วก็ พวกกับเกี่ยวกับของเหลวน้ำนะครับ ร้านกาแฟอันนี้นะครับของกินเนี่ยทำทำนองนี้ได้นะครับ บ่อกุ้งถือว่าเด่นนะครับแบบนี้นะฮะ ก่อสร้างอันนี้ถือว่าเด่นนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับจบแล้วฮะ